สวัสดีค่ะ กลับมาเจอ KruTookTick อีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ป.6 ค่ะ นี้นะคะ นักเรียนสามารถหาหรมโดยการหารได้ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการหาหรมโดยการหารค่ะ หรมของ 12 และ 15 หายังไงนะคะ หาโดยวิธีการหารทำได้อย่างไร เราก็มาดูว่า 12 และ 15 มีแม่อะไรที่หารลงทั้ง 12 และ 15 บ้าง ได้ไปทีละแม่ แม่ 2 แม่ 2 จะหารลงเฉพาะจำนวนคู่ หาร 12 ลงแต่หาร 15 ไม่ลงใช่ไหมคะ ไล่ไปแม่ 3 แม่ 3 ท่องแม่ 3 ค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 ได้ทั้ง 2 ตัวเลย ก็เอาแม่ 3 3 4 12 3 5 15 เห็นไหมคะ ทีนี้เช็คต่อว่า 4 กับ 5 มีอะไรหารลงทั้ง 4 และ 5 มีไหม เรารู้มาว่า 5 ของเราเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม มันมีได้แค่ 1 กับตัวมันเองเท่านั้นที่หารตัวมันเองลง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว มันหยุดได้เลยค่ะ แสดงว่ามันไม่สามารถมีอะไรที่หารลงทั้ง 2 ตัวได้แล้ว แล้วก็หยุดเลย เราก็จะได้ว่าหรมของ 12 และ 15 คืออะไร ก็คือเอาตัวหารมาใส่นะคะ ตัวหารของเราคือเลข 3 เพราะฉะนั้นหรมของ 12 และ 15 ก็คือ 3 นะคะ ข้างล่างนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ หาหรมของ 20 และ 24 เราก็เขียน 20 กับ 24 ลงท้ายด้วยเลขอะไรคะเนี่ย เลขคู่ใช่ไหม ลงท้ายด้วยเลขคู่ เอาเลขอะไรหาร เลข 2 หารค่ะ แม่ 2 หารลง 2 หาร 2 ได้ 1 ครั้ง 2 หาร 0 ได้ 0 2 หาร 2 ได้ 1 ครั้ง 2 หาร 4 ได้ 2 ครั้ง 10 กับ 12 อะไรหารลงอีกคะ แม่ 2 ถูกไหม 2 อะไรได้ 10 คะ 2 5 10 2 6 12 เจอเลข 5 อีกแล้ว เลข 5 เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม เลข 6 ไม่ใช่ เมื่อมีจำนวนเฉพาะ 1 ตัวฉะนั้นหยุดได้เลย งั้นเราหยุดได้แล้ว ทีนี้หรมของ 20 และ 24 คือเท่าไหร่ เอาตัวหารมาให้หมด ตัวหารมี 2 กับมี 2 ใช่ไหม เราก็เขียนว่า 2 คูณกับ 2 2 คูณ 2 ได้ 4 เห็นไหมคะ ก็คือเอาตัวหารมา ตัวหารมีเลขอะไรบ้างหยิบมาคูณให้หมด แต่ตัวที่ข้างล่างนี้เราไม่ต้องเอามานะคะขอดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ 3 จำนวนนะคะ ให้หาหรมของ 16 16 24 และ 30 แม่อะไรหารลงมั้งคะลงท้ายด้วยจำนวนคู่ เอาแม่ง่ายๆก่อนเลย แม่ 2 ก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องเอาแม่อื่นแม่ไกล เอาแม่ง่ายๆ 2 อะไรได้ 16 2 8 16 ใช่ไหม 2 1 2 2 2 4 2 หาร 30 ก็ 2 หาร 1 ก่อน 2 เอ้ย โทษค่ะ 2 หาร 3 ก่อน 2 1 ได้ 2 เหลือเศษ 1 ถูกไหมวันนี้เป็น 3 เหลือเศษ 1 กลายเป็น 2 หาร 10 2 5 10ต่อมา ดูต่อว่ามีแม่อะไรหารลงอีก ลงท้ายด้วยคู่แต่นี่เป็นคี่ไม่ได้ แม่ 2 ไม่ได้ แม่ 3 ไม่ได้ แม่ 4 ได้ไหมแม่ 4 ไม่ได้ แม่ 5 ไม่ได้ แม่ 6 ไม่ได้ แม่ 7น่าจะหมดแล้วนะคะ มันหยุดเลยหรมของ 16 24 และ 30 ก็คือ 2 นั่นเอง เพราะไม่มีอะไรที่หาร 3 จำนวนนี้ลงแล้วนะคะ ก็หยุดได้เลยค่ะลองทำแบบหัดกันดูนะคะ ฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 20 นะคะ จะมีอยู่กันด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อ ให้แสดงวิธีทำนะคะ ลงในสมุด โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ